กลางทุ่งหญ้าในอังกฤษ มีกองหินมหึมาตั้งเรียงกันอย่างประหลาดมานานกว่า ห้าพัน ปี หินแต่ละก้อนหนักเป็นสิบสิบตัน แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือ จนถึงตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสร้าง และสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร นี่คือ stonehenge สิ่งก่อสร้างโบราณอายุกว่า ห้าพัน ปี ตั้งอยู่ที่แคว้นวิลเชอร์ ประเทศอังกฤษ หินบางก้อนหนักถึง สี่สิบ ตัน และถูกจัดเรียงกันวงกลมอย่างประณีต คำถามคือ เมื่อ ห้าพัน กว่าปีที่แล้ว พวกเขาเคลื่อนย้ายมันได้ยังไง ทั้งที่ไม่มีเครื่องจักร นักวิชาการบางคนเชื่อว่า พวกเขาใช้ท่อนไม้กลิ้งหรือลากบนทางที่ทำจากหิน แต่ก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น นักโบราณคดีพบว่าการจัดวางหินของ stonehenge สอดคล้องกับตำแหน่งดวงอาทิตย์ในวันคริสต์มายันพอดี ทำให้หลายคนสงสัย มันถูกสร้างขึ้นเพื่อพิธีกรรมหรือสังเกตการดวงดาวกันแน่ แม้เวลาจะผ่านมาหลายพันปี แต่ปริศนาใครเป็นคนสร้าง และมันถูกสร้างมาเพื่ออะไร ก็ยังคงท้าทายให้คนรุ่นใหม่ ค้นหาคำตอบอยู่เสมอ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา